สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ประจำวันที่ 7 ก.ย. 68 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 คู่ชิงชนะเลิศเป็นการโคจรมาเจอกันของสองทีมแกร่งทวีปยุโรป สาวอิตาลี เบอร์หนึ่งของโลกลงสนามพบกับสาวตุรกี ทีมอันดับ 3 โลกที่ฟอร์มแรงเหลือเกิน เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสูสีก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นอิตาลีที่เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะตุรกีไปได้ 3-2 เซต 25-23 13-25 26-24 19-25 และ 15-8 คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ไปครอง ด้านคู่ชิงอันดับ 3 ญี่ปุ่นตัวแทนหนึ่งเดียวจากเอเชียอันดับ 5 ของโลกที่หลุดเข้าถึงรอบนี้พบกับบราซิลทีมแกร่งจากอเมริกาใต้อันดับ 2 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่าสาวแซมบ้าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบลุ้นเหนื่อย 3-2 เซต 25-12 25-17 19-25 27-29 และ 18-16 คว้าอันดับ 3 ไปครอง สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 นัดชิงอันดับ 3 บราซิลชนะญี่ปุ่น 3-2 เซต 25-12 25-17 19-25 27-29 และ 18-16 นัดชิงชนะเลิศ อิตาลีชนะตุรกี 3-2 เซต 25-23 13-25 26-24 19-25 และ 15-8